สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันแซ่บๆ ทอดปลาซุปหน่อไม้ ผักสดๆ ของหวาน <laughs> แตงไทยหน่วยบักใหญ่ อันนี้ก็สุกแล้ว มะม่วงสุกแล้ว อันนี้ยังบ่ทันสุก อันนี้สุกแล้ว มา มาพี่น้องกินนำกันแซ่บๆ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆ ก่อนหมู่ก่อนพวก กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ไปแล้วครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีครับ